สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ให้ถือสถานะขายที่เหลือ เพื่อไปทำกำไรที่แนวรับทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับในราคาทองคำในวันนี้นะคะ ทองคำปรับตัวลงหลังจากสหรัฐเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง โดยผลการสำรวจของมาร์กิตระบุว่า กิจกรรมการผลิตของสหรัฐในเดือนสิงหาคม ขยายตัวเร็วที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตของสหรัฐ แตะที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ในเดือนสิงหาคม เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบห้าจุดแปด ในเดือนกรกฎาคม ขณะที่สถาบันจัดการอุปทานของสหรัฐเปิดเผยว่า ดัชนีภาคการผลิตของสหรัฐ ปรับตัวขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบเก้า ในเดือนสิงหาคม จากระดับ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ในเดือนกรกฎาคม โดยตัวเลขเดือนล่าสุดนั้นเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเป็นการขยายตัวเดือนที่ สิบห้า ติดต่อกัน ส่งผลให้มีความกังวลว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เร็วกว่าที่คาดไว้ เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยหากมีการปรับตัวขึ้นอัตราดอกเบี้ยจากเฟด จะส่งผลให้มีเม็ดเงินไหลกลับไปยังสหรัฐ เพื่อคืนเงินกู้ จะทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างมาก ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันต่อราคาทองคำ หลังจากมีการสร้างแท่งเทียนแดงเต็มแท่ง และสร้าง lower low ทำให้ยืนยันถึงแนวโน้มขาลง โดยมีแนวรับต่อไปที่ทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ และ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ตามลำดับ ผู้ที่มีสถานะขายยังได้เปรียบ ในวันนี้มองกรอบราคาทองคำที่ทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ มี สี่ รายการ หนึ่ง เวลาบ่ายสามโมง มีดัชนีภาคบริการยูโรโซน สอง เวลาสี่โมงเย็น มียอดค้าปลีกยูโรโซน สาม เวลาสามทุ่ม มีคำสั่งซื้อโรงงานสหรัฐ และ สี่ เวลาตีหนึ่ง มีเบจบุ๊ก และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ